สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ฝึกอังกฤษทุกวัน Podcast
กดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดฝึกประโยคภาษาอังกฤษไปด้วยกันทุกวัน
วันนี้เราจะมาเรียนรู้ประโยคที่ทรงพลังและให้กำลังใจมาก ๆ นั่นคือ I want to fight for my life ซึ่งแปลว่า ฉันอยากสู้สุดชีวิต หรือฉันจะต่อสู้เพื่อมีชีวิตต่อไปให้ได้ค่ะ ประโยคนี้เป็นคำประกาศความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า มักใช้ในสถานการณ์ที่ชีวิตกำลังเผชิญความยากลำบากสุดขีด เช่น ป่วยหนัก ซึมเศร้าอย่างรุนแรง เจอวิกฤตใหญ่ หรือรู้สึกว่ากำลังจะแพ้ทุกอย่าง แต่ตัดสินใจว่าจะไม่ยอมแพ้ จะสู้ต่อไปจนสุดตัวค่ะ เป็นประโยคที่แสดงถึงพลังใจ ความหวัง และความกล้าหาญในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดค่ะ มาดูคำศัพท์สำคัญในประโยคนี้กันค่ะ Want to แปลว่า อยากจะ fight แปลว่า ต่อสู้ หรือ สู้ for my life แปลว่า เพื่อชีวิตของฉัน ในความหมายแบบสุดตัว เต็มกำลังค่ะ ตัวอย่างการใช้ในสถานการณ์จริง ตัวอย่างที่ หนึ่ง คนไข้ที่เพิ่งรู้ตัวว่าเป็นมะเร็ง Doctor: The situation is very serious. แปลว่า สถานการณ์ของคุณร้ายแรงมาก Patient: I know, but I want to fight for my life. แปลว่า ฉันรู้ แต่ฉันจะสู้สุดชีวิต หรือ ฉันรู้ แต่ฉันจะสู้เพื่อมีชีวิตต่อไปให้ได้ ตัวอย่างที่ สอง เพื่อนปลอบคนที่กำลังท้อแท้สิ้นหวัง Friend: Please don't give up. You still have us. แปลว่า อย่ายอมแพ้นะ เธอยังมีพวกเราอยู่ Person: Thank you. I want to fight for my life. I'll try again tomorrow. แปลว่า ขอบคุณ ฉันจะสู้เพื่อชีวิตของฉัน และจะลองใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ เสริมนิดนึงนะคะ ปกติคำว่า you แปลว่าคุณ แต่ถ้าเป็นบทสนทนาระหว่างเพื่อนหรือคนสนิท เรามักแปลว่า เธอ เพื่อให้ฟังอบอุ่นและใกล้ชิดขึ้นค่ะ คนละแบบกับ her ที่แปลว่าหล่อนนะคะ บริบทเพื่อนแบบนี้ใช้เธอจะทัชใจที่สุดค่ะ ตัวอย่างที่ สาม นักกีฬาที่บาดเจ็บหนักแต่ไม่ยอมถอนตัว Reporter: Many people think you should stop competing. แปลว่า หลายคนคิดว่าคุณควรเลิกแข่งได้แล้ว Athlete: I respect their opinion, but I want to fight for my life in this sport. แปลว่า ฉันเคารพความคิดเห็นของพวกเขานะ แต่ฉันจะสู้สุดชีวิตในกีฬานี้ เรื่องเล่าที่น่าสนใจ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อน้องน้ำใส อายุ สิบห้า ปี เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะสุดท้าย คุณหมอบอกว่ามีชีวิตเหลือไม่เกิน สาม เดือน น้องน้ำใสร้องไห้หนักมาก แต่คืนนั้นน้องนอนฟังเพลง แล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า
I want to fight for my life.
แปลว่า ฉันจะสู้สุดชีวิต ตั้งแต่วันนั้น น้องน้ำใสเริ่มยิ้มให้ทุกคน เริ่มทานข้าว เริ่มทำคีโมทุกครั้งโดยไม่บ่น แม้ร่างกายจะผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก น้องยังพูดกับพยาบาลทุกวันว่า
I want to fight for my life because my mom is waiting for me to graduate.
แปลว่า ฉันอยากสู้เพื่อชีวิตของฉัน หรือ ฉันอยากสู้สุดชีวิต เพราะแม่กำลังรอให้ฉันเรียนจบ สุดท้าย น้องน้ำใสอยู่ได้อีกสองปีเต็มๆจนได้ สวมชุดครุยยืนถ่ายรูปคู่กับแม่ วันนั้นน้องยิ้มกว้างมาก แล้วพูดประโยคสุดท้ายก่อนจากไปว่า
I fought for my life and I'm happy.
แปลว่า ฉันสู้สุดชีวิตแล้ว และฉันมีความสุข สรุปนะคะ
I want to fight for my life.
คือประโยคที่เต็มไปด้วยพลังชีวิตและความหวัง ลองพูดประโยคนี้กับตัวเองในวันที่ท้อที่สุดดูนะคะ บางทีมันอาจจุดไฟในใจคุณให้ลุกขึ้นสู้ใหม่ได้อย่างน่าประหลาดค่ะ อย่าลืมกดติดตาม ฝึกอังกฤษทุกวันเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆ และขอบคุณที่รับฟัง ฝึกอังกฤษทุกวัน Podcast ที่จะช่วยให้คุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ผ่านสำนวนและประโยคที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ